กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับเซอร์อยู่ในเกม Minecraft นะครับแล้วก็อยู่กับคุณกรณ์นะฮะ
อะไรอะไร
ฮัลโหลคุณกรณ์ทักทายหน่อยครับ
อะไร
ทักทายหน่อยครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่
อ๋อเห็นแล้ว
เหี้ย เฮ้ยไปสร้างบ้านกัน
กูอยู่
นี่ก็เล่นแบบ game mode กันนะฮะ
แบบ กูอยู่แบบหิมะ
ก็
กู
คือ
อยู่แบบ
ตอนแรกเล่นแบบ Survival แล้วความสามารถในการเอาชีวิตรอดนี่ซึ่งไม่มีเลย ก็เลย นี่นะฮะ ปรับเป็น game mode กัน โอเคเดี๋ยวเรา
เริ่ม
สร้างกัน
ไปหมดกันเลย
สร้างบ้านกันนะฮะ ตึ๊ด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 
ตั้ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคนะฮะก็สร้างขึ้นไปเรื่อยๆเลย เอาสูงจัด แล้วคุณกรณ์เข้าไปไหนครับเนี่ย ปับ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  ปับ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  มาไหลย้อมมาไหลเย้า นี่นี่วานนะ2 3 2 3 2 3ใจได้จ้า ทีบี ก่อนเธอ Ex Zerio ก่อน จะย่องทำเพื่อ ก็สร้างบ้านกัน ก็คือในจุดของคลิปนี้จะมาสอนการสร้างบ้านนะฮะ โอเค กับน้องเบื่ออะไรมึงวะ ก็ อันนี้เดี๋ยวข้ามไปเลยก็ได้ฮะคือผมจะสร้างเป็นทุ่งหญ้านะฮะ บ้านลอยฟ้านั่นเอง มันก็ลำบากอะไม่มีขวานไม้ ลำบากจัด ลำบากจัดสลัดหมี เอาโทรมาแล้วโทรมาแล้ว โอเค คุณกรณ์
เมื่อกี้กำลังขึ้นเซิร์ฟเลย เอ๋
มาสร้างบ้านด้วยกันดิ
ครับครับ
กูจะ
มา
คลาสลง
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ
ระเบิดทำขึ้นเลยครับ
อุ้ย แถบนี้หายไปเลยอ่ะ
แล้วมึงระเบิดทำไม เซิร์ฟก็แหลกหรอก
เข้าใจคำว่ากำลังบึ้มไหม
ปั๊บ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 
เมื่อกี้บึ้ม หยุดตรงนี้ได้เลย
โอเค
โง่จริง
บังทำไมล่ะครับเดี๋ยวผมก็นี่ เอาคุณทุบทำไมอ่ะ เอาคุณทุบทำไมคุณก้อนมันใช้ขวานไม้ไม่ได้ไม่ได้ลงบังอินไว้ ถ้าลงปลั๊กอินเดี๋ยวมึงก็แหลกเหมือนตอนนั้นอีกไอ้ก่อน แล้วก็ร้องว่าไอ้เนยมันแหลกเซิร์ฟเร็วมากอะไรของมึงนั่นแหละ ใช่ไหม ปั๊บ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 ปะเดบุม
เร็วๆหน่อยนะอีกไม่นานกูก็จะปิดคอแล้ว
เออ
โอ้ยเนยแม่งมา อุ้ย
เสียงมัน
กูทำแป๊บเดียวเสร็จแหละ ดูดูดู ดูเดียว
ปั๊บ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 ตอนนี้เราก็สร้างหญ้าไปก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้คุณกรณ์สร้างไหมครับ เอิ๊ก ตึ๊ด
โอ้
เอ้าคุณมาบังผมแก
มันมาหาอะไรเนี่ย เอ้า
ก่อน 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 โอเคต้องขออภัยนะ ว่าถ้าไอ้กอมเปิดหนังเนี่ยเสียงมันจะแบบ คือเสียงมันจะ ดังอ่ะ โอ้
อย่าดิอะไร
ก่อน เคยอัดถั่วดำเปล่า ฮะ
เออ
เคยอัดถั่วดำเปล่า
ไม่นะ
ไม่เคยอัดถั่วดำหรอ ยัดข้าวโพดอ่ะ
ยัดข้าวโพดก็อืม
เออ เคยปะ
ไม่เคยอ่ะ
เคยยัง
ไม่เคย
ไม่เคยยัดข้าวโพดเลยเหรอ
อันนี้บ้านใครเนี่ย
ถ้าเราสองคน
ที่หากูไม่อยากได้
อุ้ย
หืม
มาสักไกล
โอ้
โอโอโอ
เดี๋ยวมึงสร้างไว้นะ
โอโอริโอโอโอ
ไปทำธุระแป๊บ
ไปอัดถั่วดำมาก่อน
เปล่า
หรือไปยัดข้าวโพด
เปล่า
โอเค รูปร่างบ้านทรง หรือถ้าคุณจะเอาให้เป็นตรงกลาง
กูทำอะไรใต้ล่างมาก็ไม่รู้
2 3
บุ้ม เออมึงเละแล้ว
ไม่เป็นตรงกลางก็ได้ นี่ครับ
ไม่อยากได้บ้านแบบเนี้ย โอ้ชิต
ไอเคนโชเด
เ
ครับแล้วก็ขอสโลที่ นะครับ
เจ
นี่ อย่างแรกครับเราก็คุณขุดพื้นแล้วก็วางไปเลยครับ ก็ตรงนี้นะฮะ ตอนเข้าทางประตูมาเนี่ยเราก็
แต่เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวข้างล่างทำเอง ข้างล่าง
เดี๋ยววางของบ้านเอง
เดี๋ยวกูวางพื้นบ้านเองนะฮะ
นะฮะก็วางกระจกนะครับ เฮ้ยระวัง
แล้วจะวางต้นหญ้าทำเพื่ออะไรกูอยากรู้จัง
สร้างเกาะคุ้มกัน นะก็สร้าง กระจกนี่รอบ เลยนะฮะ วันนี้ปั๊บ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 แปงแปด โอเค อ่าฮะ อันนี้ก็บ้านพื้นฐานนะฮะ
บ้านแบบนี้เป็นไงบ้างโอ้สวยดีสวยสวย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สร้างสดนะครับไม่มีวางแผนอะไรก่อน
นี่แล้วก็นี่
โอเค เราต่อไปต่อนะครับ
โอ้ยจะได้ พื้นบ้านแบบนี้เป็นไงบ้างวะ
อ๋อสุดยอดครับ นี่นะครับสร้างให้มันเป็นหลังคาแบบนี้นะฮะ
ไหนเนี่ยเป็นไงหาอย่างหมักลุก
มันไม่ใช่หมากรุก ถ้าหมากรุกมันต้องแบบนี้ครับ คุณกรณ์ เอ้ยมึงทำพื้นให้เป็นหมากรุกดิ หมากฮอตอะ
ไม่เอาไม่เอาต้อง
ไม่ทันแล้ว
ยา
ไม่ทันแล้วเพื่อน
ไม่ต้องเลยมึงอ่ะ
เออช่างเถอะช่างเถอะ
เอ้ยยา
เอาตามแบบคุณเลยครับตามแบบคุณเลยครับ
อ่ากูฝากทำ
แล้วก็ ตรงนี้ครับต่อไปครับ
ถีบอย่างไรมึงไปทำของมึงไปเลยไป
ครับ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 ผมขอโทษครับ
ทำ
ตรงนี้ก็ให้เป็นพื้นธรรมดานะฮะหรือว่าพื้นเรียบๆโอเคตะวันตกดินแล้วนี่นา
มาตก ไปทำบ้านนึงอ่ะ สร้างบ้านนึงอ่ะ
นี่นะครับสร้างโปะไปอย่างนี้เลย อันนี้พื้นก็แล้วแต่คนก่อนทำจริงมันต้องเป็นพื้นไม้นะ ก็คือบ้านพื้นฐานนั่นเอง
มันออกจะเท่จะตาย
ครับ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 
เยอะ มันต้องนี่มันต้องแบบนี้ อ๋อแบบนี้ นะ
ปั๊บปั๊บปั๊บปะดับปะดับปั๊บ โอเค นะฮะ
โอเค
ข้างบนก็วางกระจกตามอัธยาศัยเลยครับ เอา สีแดงสีน้ำเงิน โอเค ไม่ได้บอกให้หนูกดเนี่ย
ทำขึ้นมาเองไม่ต้องมายุ่งเลยทำของมึงเลยอ้อ
นี่นะฮะ
ชิวๆไปไป
ยาวๆไปเลย เอา อะไร ทีนี้แล้วแต่ความสมัครใจเลยครับ ถ้าคุณอยากได้แบบไหนคุณก็ใส่ไปแบบนั้นแหละเรื่องคุณเลย
ครับ ปิด
โอเคคุณก่อนเราไปแล้วบ้านยังไม่เสร็จสับเลย โอเคสร้างในสองนี้ซึ่งขี้เกียจแล้วฮะ เอาไม้โปะไป ปั๊บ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  ตรงนี้กระจกสีขาว นะฮะ นี่ครับ สุดยอดเลยนะฮะ โอเค ถ้าบ้านเราก็ได้แล้วเรียบร้อย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เอา อะไรเนี่ย เนี่ยโอเค หัว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะ ใส่สีดำไป บ้านของคนหน้าตาดี นี่นะฮะ โอเค อีกครึ่งแถบก็ ไม้โอ๊กแล้วกัน ไม้โอ๊ก ครึ่งอาจจะเป็นไม้สลับสีก็ได้ตามใจคุณเลยครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันตั้งอย่างนี้ดิ สุดยอด สุดยอด ไม้โอ๊กดำ ถ้าไม่มีก็ปูพื้นธรรมดาก็ได้ ขน เฮ้ย ขนแกะ เอ้า ทิ้งทำไมหรอ สีแดง สลับกับสีนี้ก็ได้ฮะ โอเค รอดูดี เก๋มีสไตล์ นี่ ประตูซะ ม่วง โอเค นี่ บ้านเรา เอาเป็นขนแกะสีน้ำเงิน โอเคเสร็จแล้วนะคะบ้านเรา โอเค ตกแต่งนะครับ ก็ต้องมี เตียง ก็เป็น แผ่นหินหรือแผ่นโคเวอร์ โอเค นี่นะฮะ เอาตีทุบเตียงออกเฉย แล้วก็ นี้ไฟ โอเคแล้วก็ คันโยก นะ ได้ละ ต่อไปก็เป็น พวก นี้ครับโต๊ะงานช่าง เป็นชาร์จแล้วก็ โต๊ะ โอเค ไหน เอาลูกบ้านมาด้วยนะก็ เดี๋ยว เอา อะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้นึกออกแล้วก็ไปแวบไปเลย บุ๊กสมุดนั่นเองโอเค ชั้นหนังสือ นี่เลยนะ นี่ เดี๋ยว เฮ้ย วางแบบนี้ดีกว่า เฮ้ย เอาอันนี้ไม่เกี่ยว นี่แหละ ต่อไปก็ โต๊ะทำงานนะฮะ โต๊ะทำงานเราจะ นี่ ไม้นั่นเนี่ยไม้โอ๊ก บันได เย่ ป้ายด้วยนะฮะ โต๊ะทำงานเราก็ อยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวไม่นอนด้วยเลย อย่ามารีบเร่งถ้ารีบเร่งนี่เดี๋ยวไม่นอนด้วยเลย
ทำงานแล้วก็ต่อไปโต๊ะกินข้าว
ตบซ้ำด้วย พี่ไม่ใช่ถ้วยเบสนะเว้ย พี่จะต้องกลัวเมียหัวซุกหัวซุนอ่ะเมียพูดคำเดียวนี่หยุดกิ๊กเลยอ่ะไม่ใช่นะพี่นี่ตบแบ็คเลยนะแบ็คอย่าทำตาหัวดิ ผมชอบรู้เลย ดูเล่น เออเดี๋ยวพี่จะเจ็บตา เดี๋ยวลมเข้าตาเข้ามาแล้วจะเจ็บตาต้องมีร่างแรงเลย
โต๊ะ เอาอะไรเนี่ย
เห็นไหนเนี่ยไม่ได้หลับหรอกเห็นเชื่อพี่เปล่า ไหนพี่ได้
ก็ต่อไปห้องน้ำ
ดูดิเปิดกล้องดิเปิดกล้องดิ ไหนดูดิ
ไหน นี่ไง
คุยกันทั้งคืนอ่ะคุยยันเช้าอ่ะ
นี่
เวลาพูดเนี่ยมีบีบนมพูด
700
ตอนเลยมาเป็นก้อน
เอา เราเอา
แล้วได้คุยโทรศัพท์เสร็จแล้วเหรอ
มัน เด้งได้ไงเนี่ยเอา ฝั่งนี้นี่หว่า
เบสตี้อ่ะ
เฮ้ยผิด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 
อยู่จะสายไฟไม่ใช่
ผิด โอเค ขี้
เกี่ยวอะไรอ่ะ ไอ้เด็กง่วงเหรอ ต้องนอนเหรอเด็ก
โอเค
เคยเล่นอย่างนี้ตอนที่แรกๆว่าผมตายไปแล้ว
เสร็จแล้วบ้านเรา นี่เอง
ไม่ได้ทำไงก็เลยขอบตาทำไงก็ทำแค่ขอบตา
ก็เดี๋ยว
ยังไม่ได้ทำไงอยู่ตะล่อง
มีเสียงเพลงนิดหน่อย
แล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
3-2หรือเปล่า 3-2นี่ขนาดกว้างนะไม่ใช่ขนาดยาวนะ นี่ลองไปดูแก้มน้ำในห้องนี้คือ นั่นแหละที่ มีแก้มเล็กเนี่ย คนที่หัวเราะไปเนี่ย คราวที่แล้ว ตายไปแล้วนะ ตายไปแล้วนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันตายมาแล้วนะ